ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเหรียญคริปโตกันหน่อยนะ เพราะเนื่องจากว่าเหรียญมันขึ้นอ่ะ แต่แอดมินอ่ะจะไม่ได้ดูเหรียญบิตคอยนะ ไม่ได้ดูนะ เพราะว่าเหรียญบิตคอยมันเหมือนกับว่าเป็นเหรียญหลักไปแล้วอ่ะ แต่จะดูเหรียญอย่างอื่นเหรียญเล็กๆอ่ะเนี่ย <coughs> อย่างเหรียญกาล่าครั้งก่อนจำได้ว่า.15ใช่ไหม.015ตรงนี้มัน.017แล้ว ถือว่าขึ้นมาก็พอสมควรนะ คือเรียกว่าศพกระตุกอ่ะ แต่ถามว่า มันจะเล่นเป็นแท่งแท่งแบบ เดี๋ยวให้ดู อ้าว เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแท่งแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ.4 .04อะไรเงี้ย เดือน2เดือนอ่ะ เป็นไปได้นะ เพราะว่าเหมือนมันทำฐานไว้แล้วอ่ะ3เดือนแล้วก็ไม่ลงแล้วอ่ะ แล้วก็จะเด้งขึ้นไปไหมนี่หรือเปล่าจะหรือจะเด้งขึ้นไปทำสูงกว่าเดิมก็ได้นะ.086อะไรก็ได้ สูงกว่าเดิมก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าทันทีอ่ะแอดมินว่าถ้าเกิดจะไป.086อ่ะ อาจจะต้องสองขยักอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะ ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับการขึ้น ครั้งนี้แอดมินอาจจะต้องขายแล้ว อาจจะเป็นต้องขายแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าถ้ามันเขียวว่ามันต้องเขียวมากกว่านี้นะ คือถ้าเกิดมันจะขึ้นอ่ะ เขียวเยอะกว่านี้ให้มันแบบประมาณสัก.02ขึ้นไปอะไรเงี้ย เออ นะ แต่เรามาดูเหรียญอื่นกันบ้าง ก็คล้ายๆกันทำท่าทางคล้ายๆกัน เหรียญบ้อง อ๋อ เหรียญบ้อง ก็ความจริงก็คล้ายๆกันนะ เหรียญบ้อง เพราะเหรียญบ้องมันเหรียญใหม่ไง มันจะดูยากหน่อย แล้วก็เหรียญฟัด ก็คล้ายๆกันอะลักษณะกราฟเหรียญเล็กๆคล้ายๆกันหมด คล้ายๆกัน <coughs> ก็อาจจะเป็นจุดสังเกตได้ว่า มันอาจจะเป็นขาขึ้นเลยก็ได้นะ อาจจะขาขึ้นระลอกแรกอะไรเงี้ย เดือน2เดือนอะข้างหน้านี้อะไรเงี้ย ต้องจับตาดูดีๆนะ เหรียญคริปโตเนี่ย <coughs> อย่าพลาดเลยนะ <coughs> แล้วก็ดู future หน่อยซิ spot เดี๋ยวก่อนดู future เดี๋ยวดูนะ จากวันก่อนจำได้ว่าแอดมินบอกว่ามันแอดมินกำไรใช่ไหมของเหรียญกาล่า เดี๋ยวให้ดูจุดสังเกตอะเนี่ย ตอนนี้แอดมินขาดทุนแล้ว ขาดทุนประมาณ60,000กว่าบาทนะ67,000 65,000อะไรเงี้ย เออจะขาดทุนแล้ว เพราะว่าราคามันขึ้นไง อันนี้ขาดทุนแต่ว่าแอดมินจะไปกำไรเหรียญที่อยู่ในเว็บกาล่ามีอยู่4ล้านกว่าเหรียญอะเออ มันขึ้นมาตรงนั้นกำไรตรงนี้ขาดทุน เออ อันไหนจะดีกว่าก็ลองแล้วกัน แต่ว่าดู future เด้ future ก็มันขึ้นมาถือว่าพอสมควรนะเป็น10%อะ เหรียญลงไปเหรียญขึ้นมาเหรียญราคาเงินลดลงไปนิดก็หลักหมื่นอ่ะไม่รู้จำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วมันเท่าไหร่อ่ะหลักหมื่นอ่ะ3-4 หมื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออแต่ลดมาไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปเยอะๆกว่านี้อาจจะขึ้นไป 1.7 ใช่ไหมขึ้นไปสัก.2แอดมินต้องอาจจะต้องเติมเงินแล้ว ถ้าเอาเงี้ยถ้าต่ำกว่าแสนนะแอดมินจะเริ่มต้องอาจจะต้องขายเหรียญอะแผนการนะก็คือ อาจจะขายเหรียญแบบ BNSO ก็ได้อะไรเงี้ยหรือ WBETH ก็ได้ แล้วก็ขายเสร็จแล้วเราก็ ขายเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปฝากไว้ใน future อะไรเงี้ย แล้วก็ไปซื้อขายเสร็จใช่ไหมแต่เราก็ต้องซื้อ future ด้วยนะมุดWBETH ขายเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อ future ไปซื้อเสร็จ <coughs> ไปซื้อเสร็จแล้วก็เอาเหรียญที่ขายเอาเหรียญ USDT ที่ขายได้อะก็ไปฝากไว้ใน future จากสมมติจาก130,000ก็จะขึ้นไปเป็น เท่าไหร่อ่ะก็ดูตามมูลค่า200,000 130,000ขึ้นไปก็330,000อะไรเงี้ยประมาณ300,000อ่ะ เนี่ยก็บิตคอยก็ขึ้นได้อีกแล้วอะไรเงี้ย นี่คือแผนแอดมินนะ คือวางแผนไว้อย่างเงี้ย <coughs> ถ้าเหรียญมันขึ้นเพราะเหรียญขึ้นจะมีปัญหาตรง future มันจะน่าจะติดลบมากกว่า เพราะว่าเหรียญบิตเพราะเหรียญกาล่ามันเยอะกว่าไงมันเยอะมูลค่ามันเยอะกว่าเหรียญที่รองอ่ะเหรียญรองมันไม่ถึงเหรียญกาล่า short ไปน่าจะประมาณ เท่าไหร่อ่ะ600,000เอ้ยเกิน600,000 800,000อ่ะ เหรียญรองว่าก็มีมัน600,000อ่ะมันเหลื่อมกันอยู่ไงแต่ถ้าเกิดเราเรียนโอนเหรียญ BETH มาเนี่ย พอดีเลยนะ800,000เท่ากันอะไรเงี้ย future ก็ไอจำนวนเงิน future ก็จะเสียมากขึ้นอาจจะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงมากเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย แต่ตามแผนแอดมินต้อง short GALA ทุกๆอาทิตย์ไงมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันค่อยๆปรับแผนนะสำหรับแอดมินนะ วางแผนไว้อย่างเงี้ยอันดับแรกก่อนถ้าเหรียญ ต้องเฝ้าดูดีๆนะถ้าเกิดสมมติจะเล่น future เฝ้าดูดีๆนะเพราะว่า ถ้าเกิดมันต่ำกว่าแต่ต้องรีบเติมนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอร์ตแตกขึ้นมาเราจะยุ่งเพราะว่ามันจะล้างหมดเลยเนี่ยสิ่งที่เราทำมาเนี่ยเป็นตู่เลยเนี่ยต้องระวัง ต้องแบบเหมือนหมั่นดูแลหมั่นรดน้ำต้นไม้หน่อยอะไรเงี้ยอย่าเผลอปล่อยเพราะว่ายิ่งช่วงที่มันขึ้นอ่ะเราต้องรีบเข้ามาดูอะไรเงี้ย ดูเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยต้องรีบดู บอกแค่นี้แหละ